สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวมาดูเลื่อยโซ่ทรงแปลกๆกันนะครับ จริงๆก็ไม่แปลกอะ่ะ มีขายกันทั่วไป แต่ว่าในบ้านเราอาจจะมีน้อยหน่อยนะครับ จะเป็นเลื่อยโซ่ที่สามารถตัดมือเดียวก็ได้ หรือสองมือก็ได้เช่นกันนะครับ เหมาะสำหรับการเอาไว้ปีนตัดต้นไม้นะ เพราะว่ามือหนึ่งก็จับเลื่อยโซ่อีกมือหนึ่งก็จับกิ่งไม้ช่วยพยุงตัวนะครับ ในเบื้องต้นเดี๋ยวผมมาทำการใส่น้ำมันหล่อลื่นโซ่แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงกันก่อน น้ำมันหล่อลื่นโซ่ผมก็ใช้เป็นน้ำมันเครื่องที่มันเหลือๆอยู่นะครับ ใส่เข้าไป จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ใช้น้ำมันใหม่ก็ดีนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้เปลืองมากนะ เพราะถ้าเราใช้น้ำมันเก่าบางทีมันไปอุดตันนะ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็นน้ำมันเบนซินแล้วก็ผสมกับ สองที เข้าไป เพราะว่าเลื่อยโซ่ส่วนใหญ่นะน่าจะทั้งหมดอ่ะเป็นแบบสองจังหวะทั้งหมดนะครับ ต้องมีการผสม สองที หรือว่าออโต้ลูปเข้าไปด้วย เดี๋ยวจะไปลองเทสกันดูนะครับ อันนี้เพิ่งจะเอามาลงงานวันแรกเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาเทสให้ดูสั้นๆนะครับ เล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่ากิ่งพวกนี้ผมจำเป็นที่ต้องซอยให้มันไซส์ขนาดเล็กลง เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยไปลองกับไม้ที่มีไซส์ที่ขนาดใหญ่มากกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ